เหนียงเยอะแก้มห้อย แต่ไม่อยากไปผ่าตัดไม่อยากไปดูดไขมัน จะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไง หลายคนไปดูโฆษณาครับ แล้วเข้าใจว่าถ้าเรามีปัญหาแก้มห้อย เรามีเหนียง ถ้าไปดูดไขมันแล้วกรอบหน้าจะชัด หน้าจะเล็กเหนียงจะหาย แล้วก็อยู่ถาวรไปเลยตลอดชีวิต เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ การผ่าตัดมีข้อดีคือมันรวดเร็วครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไขมันเนี่ยมันสามารถกลับมาสะสมใหม่ได้ตลอด และที่สำคัญที่สุดคือหลายๆคนอายุเลข 3 เลข 4 เลข 5 และผิวของเรามันมีความหย่อน ต่อให้เราไปดูดไขมันที่เหนียงออก ก็อาจจะเกิดความไม่เรียบ อาจจะเกิดผิวไม่สม่ำเสมอ รวมทั้งแผลเป็นแผลคีรอยด์จากการผ่าตัด อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาตครับ เวลาที่เราอายุมากขึ้น หลายๆคนจะสังเกตว่าเหนียงเริ่มมา แล้วยิ่งถ้าผิวชั้นบนมีความหย่อน กรอบหน้าจะไม่ชัด เหนียงจะเริ่มมา แก้มจะเริ่มห้อย มีปัญหาตั้งแต่หน้าผากเป็นร่องกินลึก ขมวดคิ้วแล้วเป็นร่อง ใต้ตาโบใต้ตาลึก เคสนี้นะครับ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราแน่นขึ้น ใต้ตาของคนไข้จะดีขึ้น ร่องแก้มของคนไข้จะดีขึ้น ร่องน้ำหมากมุมปากของคนไข้จะยกสวยขึ้น แล้วสาเหตุที่ 2 ก็คือกระดูกเริ่มสึกครับตอนที่เราอายุน้อยกระดูกขอบเบ้าตายกสวย กระดูกกลางแก้มเต็มสวยทำให้ใต้ตายกร่องแก้มยก แต่พอเราอายุมากขึ้น กระดูกกลางแก้มสึกครับทำให้ใต้ตาโบลึกเป็นแนว แล้วไขมันร่องแก้มหรือ nasolabial fat นะมันจะถล่มลงมา ก็จะเห็นเป็นร่องแก้มลึกนะเวลาผิวชั้นบนดี หมอซีก็จะมาฉีด Filler เสริมกระดูกครับ ฉีด Filler เสริมกระดูกกลางแก้ม 0.5 cc ครับ เสริมกระดูกบริเวณร่องฟันเคี้ยว 0.5 cc แล้วก็บริเวณขมับ 0.5 cc สุดท้ายจบท้ายด้วยการร้อยไหมครับ หมอซีร้อยไหมอิตาลี ร้อยเพื่อยกไขมันก้อนนี้ให้มันดึงขึ้นมาครับนะก็จะช่วยทำให้กรอบหน้าของคนไข้กลับมาดีขึ้นนะหมอซีใช้ไหมอิตาลีความยาว 23 เซนร้อยด้วยเทคนิค JR ลงไปตั้งแต่กรอบหน้า jawline ดึงบริเวณ jowl fat แล้วก็ลงไปบริเวณใต้เหนียงคางลำคอนะครับเพื่อดึงให้กรอบหน้าของคนไข้ยกสวยขึ้น แล้วอีกขาหนึ่งนะครับก็ดึงบริเวณ superior jowl fat หรือไขมันนะบริเวณแก้มห้อยตรงมุมปากตรงนี้ให้ขึ้นมา คนไข้ของหมอหลายคนเคยไปร้อยไหมหลายๆเส้น 3 เส้น 5 เส้น แล้วเป็นวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้เย็บแผล บางคนบอก 3 เดือนร่วง แล้วตอนร้อยบวมเยอะเจ็บเยอะ หมอไม่แนะนำให้ร้อยไหมด้วยวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้เย็บแผล ถ้าอยากจะร้อยหมอแนะนำให้ร้อยเป็นวัสดุเกรดพิเศษครับไหมอิตาลีเป็นวัสดุเกรดพิเศษ PLACL ที่ดีไซน์มาเพื่อให้อยู่ได้ 1 ปีครึ่ง ใครเห็นว่ากรอบหน้าคนไข้หมอสวยขึ้น ใต้ตาเรียบเนียนมาก ร่องแก้มเรียบเนียน มุมปากยกสวย ผิวเด้งมากนะครับ หมอซีได้รับเชิญให้ไปสอนเทคนิคการร้อยไหมอิตาลีข้างละ 1 เส้น ก็รู้สึกว่าคุณหมอที่มาเรียนตั้งใจมากๆ แล้วคุณหมอเก่งมากๆเลย หวังว่าความรู้ที่หมอซีช่วยกันสอนจะทำให้คุณหมอสามารถไปดูแลคนไข้นะครับด้วยเทคนิคที่ถูกต้องนะครับ หมอใช้ Filler Belotero ของสวิตงานวิจัย 20 ปีครับ และหมอซีนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สนะครับเพิ่งได้รับเชิญไปร่วมงานประชุมวิชาการกับคุณหมอทั่วโลกในงาน INCAS ที่ปารีสนะครับแล้วก็จะเอาความรู้ดีๆ มาช่วยแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่กดติดตาม TikTok หมอซีนะ หมอซีคิดว่าไม่เอาเงินไปโฆษณาไม่เอาเงินไปจ้างดาราเพราะเอาเงินที่ต้องโฆษณาเอาเงินที่ต้องจ้างดารามาบวกวงเงินให้กับคนไข้ประหยัดทุกการรักษา 40% ถ้าใครอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีกันนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปดูดไขมันกำลังจะไปดูดเหนียง ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ